โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Apex Legends วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2022 นะครับ โอเค เอาเป็นว่า 11.35 PM ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Apex ถือซะว่าข้ามคืน
The biggest trap.
ข้ามปีแล้ว กัน โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่น Apex ข้ามปี ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้กี่เกม โอเค ไปดูกันเลย What
Is made today.
เหี้ยอะไรเนี่ย
You are the
ಇದನ್ನೇ ಮಾತಾಡ್ತೀರ ನೀವು?
ผมควรจะปิดไมค์ใช่ไหม ไป ปิดไมค์โอเค แค่นี้
I quantify skill by the evidence.
ก็ปิดละเดี๋ยวละ เจอเลยไปนั้น จะบอกว่าผมเล่นเลยไปนั้นมาก่อนนะครับ ตึงเกินเนาะ ไม่ได้สิ เราจะเป็นโอลิมเปีย B2 ไม่ได้ เราจะไม่ขี้ อวดโอลิมเปีย
Show no mercy.
ไม่ได้พาดพิงใครนะแต่มาโดน เดี๋ยว ขายดีซื้อนี่เหรอ
So they know their killer.
Token to remember this moment.
อ้าวสวยดี ได้กาแฟมากเลยเนี่ย อันนี้มันเหล้านี่หว่าไม่ใช่กาแฟ มันแดก เหมือนกาแฟชิบหายเลย
Be brave when faced with fear. Be humble when victorious. Phase runner here.
เขาเล่นไม่เป็นแล้ว ทำไมไม่ขยับเลยวะ เอ๊ะ เจอ
Getting shot at. Recharging shields.
ปัดมาด้วย เดี๋ยว มีใครขึ้นมา
Deploying
วายอีกจุดหนึ่ง
Introducing a new variant.
อุ้ย ผมรู้สกิลเชียนนี่แม่งเก่งมากเลย ผมเล่นบ่อย
Reloading. Taking a moment to recharge.
Taking fire.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Leaving a gas trap behind. Shields are recharging.
อ้าว ดักควายโดนด้วย
I still see everything. Another variant. I still see everything. Reload.
เชียอะไรเนี่ย
Getting
เชียอะไรเนี่ย ไอชิปหายมัน อย่าว่ามึง AFK คู่นะไม่เอานะมันซื้อปืนนี่เนี่ย ไม่เล่นหรอ เนี่ยมันซื้อปืนอยู่นะ
Phase runner here.
มันให้ เดี๋ยวถ้าให้ผมเดานะมันน่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็นี่ให้คนหนึ่งแบก ก็ฟังจากเสียงผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง หญิงมั่วหญิงมั่ว เฮ้ยเดี๋ยวลืมวาง
Another for the lab rats.
วาย เฮียโดนด้วย
I cannot use my abilities.
Recharging shields.
เฮียโดนด้วยประเด็น
The rewards in that care
เอา
variable.
ว้าวแมน อย่างนี้ไม่ดีเลย เดี๋ยวผมวิ่งตามเพื่อนมา
I'm taking fire.
Reload. Down to subject. Shields are recharging.
I downed a hostile. Reloading.
มึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไปไอ้เหี้ยมึงโดนแก๊ส <laughs> ไอ้
The biggest trap is your own mind.
สัตว์ เอ ดักไฟได้ผลว่ะ
Reloading.
โหลดมาไปเก็บมัน
I have materials for us.
อุ๊ย
Reloading.
เรียบร้อยครับ <coughs> จะว่าไปแล้วปืนในเฮียนี่ก็แรงดีเหมือนกันนะ เอามาเรื่อยดีกว่า จะคนดูจำได้เลยผมมีเรื่องมาโม้ให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นอะ จะต้องซื้อปืนไหม ต้องมีเงินเยอะ 1,800เยอะจังวะไอ้สัส เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นคือ <coughs> ผมรู้เลยว่าผมเน่ามากเกาะที่เกาะฟ้าเลดเกมอะ เลดเกมผมยังเจอ อ้าวมันขยับอยู่นี่ ชิปหายเลี้ยว จริงดิ เอามา ลองดู วางดักควาย
Placing an independent variable.
ชิบหาย
The trap is set. Data soon to follow.
Care package on high.
Independent variable added.
วางตรงนี้นะ
Placing gas trap. Getting shot at.
เอา
Down to subject.
ไป
Recharging shields.
ชิป อย่าอย่าอย่าเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน
Taking fire. Reload.
เอา
Reloading. Subject down. Recharging shields.
เชี่ยคือ1v3 อ่ะ จุหนึ่งสองสาม รถที่ เฮีย1v3 1 vs 3เจ๊เอ้ยได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์แล้วได้ไฮไลท์เปิดคลิปแล้วคุณดู ผมได้ไฮไลท์เปิดคลิปแล้วโว้ยเออ
Match point. Aura Central Blue.
เอาดี เอ้ยมาเอ้ยเอาอันนี้มาคือผมอยากได้ดาวกระจายอะแต่ มีก็ได้หรอก มึงอย่าว่ามึง AFK อีกรอบนะไอ้เหี้ย รอบนี้กูอาจไม่ได้โชคดีนะไอ้สัตว์ ชิปหายแล้วเอ๊ะ มัน AFK ว่ะคนดู โอเคมันใช้วาร์ปไป มึงวาร์ปอ่ะมึงเจอวาร์ปไหมเออ ปัก วายหนึ่ง
Gas trap deployed.
ปักวายสอง
Deploying a variable.
ไม่รู้ว่าผมจะโดนแก๊สไอ้เหี้ยนั่นไหม แต่ไม่เสี่ยงเลยว่ะ
Care package on high. Favor from the gods. I am taking fire. I am down, but alive.
โอเคผมจะดักมันอยู่อย่างนี้แหละ airdrop คุณรู้แล้วมันอยู่นะทั้งหมด
Double kill.
โดแม็ก ผมต้องสต็อก ของดีคนดู แต่อย่างนี้เขาเรียก double ลูกซองดี ล่าง ทีนี้มันต้องยิงฐานนะ Y3
Independent variable.
มันโผล่มามันโผล่มามันโผล่มา เฮ้ย
Noxious gas deployed.
น่าจะโผล่มาทางนั้น ขอเดา เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้ 1v3 อ่ะ มันต้องเล่นแบบพอดีที่เลยอ่ะ เข้าชูตติ้งเลยอ่ะ นี่เล่นซ่อนแอบกันอยู่วะเนี่ย ผมไม่อยากจะเจอแบบ3 รุม 1
Taking fire. Recharging shields.
ป่ะมันเจอหัวตัวนึง เรียบร้อยเฮีย ไม่ไหวว่ะคุณดูเฮีย แต่ว่า ผมจะต้องเล่นลูกซอง
Tiebreaker. Nothing is
เอ้ยหรือว่าจะลองเปลี่ยนจะมาเล่น R3.1 ดูคืออันนี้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  โอเค
So they know their killer.
คิดว่า AFK เลย
Care package arriving. Choose your next move quickly.
The rewards in that care.
โอเค นั่นแหละคือนรกของจริงคือมันจะไปเล่นเพื่อนผมก่อนเว้ย โอ้ย หลักเลยเหี้ย โคตรไรโอเคคูณ4กูไม่ร้องอ่ะมีคูณ4กูไม่ร้อง ใกล้ๆผมเหมือนจะมีนะ
Leaving a gas trap behind. Subject's shield.
เนี่ยมันมากัน3ตัวผมไม่ไหวอ่ะ
I enjoy a close fight.
รอดักแม่งเลยกูรู้ว่าแม่งยังไงมันก็ต้องมา สวัสดีคนดูยังไงมันก็ต้องมา เฮ้ยแต่มันอ้อมมาด้านหลังเหรอ
Those care packages likely shift the delta in our
Can't use my abilities right now. I'm down.
Reload, trap set and waiting.
ไหวอ่ะคุณดูสามรุมหนึ่ง มันได้แค่รอบนั้นรอบเดียวอ่ะเออ โอเคเยี่ยม ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บ
Going to phase.
เย่ตอนนี้วันที่1 มกราคมแล้วเย่ดีใจ หรอ อุ้ยเหี้ย
Taking fire.
โอเคเข้าใจแล้วเพื่อนเล่นไม่เป็น ก็นะครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับก็ <coughs> หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่หายเลย ให้บอกเลยปะ ถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือยาปฏิชีวนะที่ผมต้องกินอะ แรม คือแรม เม็ดสีเหลืองเหลืองเหลืองอ๋อยเลย นั่นแหละแรมผมเหลืออยู่แค่4เม็ดครับ ถ้าผมไปหาหมอมาตอนนั้นตอนที่เป็นแรกๆผมไปหาหมอมา แล้วคราวนี้ผมเหลือแค่4เม็ด ตอนเนี้ยเหลือ4เม็ด โอเค ถ้าเกิดไม่หายก็ ลาก่อน ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับในช่วงปีใหม่ก็ถ้าเกิดใครมีแฟนก็ คบกันนานๆละกันนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะ แซดมากเลยอีแซด ทิ้งหุ่นทิ้งโอเคกลับมาแอคต่อ โอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย <coughs> ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ goodbye นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วยังไม่ได้นอนก็ good night แต่ผมจะนั่งตัดคลิปต่อก็นั่งดูซีรีส์ต่ออีกสัก พักนึงจนถึงตีหนึ่งครึ่งมั้ง ก็นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับผมไปแล้วครับบาย เฮ้ย
Congratulations on an optimal conclusion.
บาย